ไปครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพระได้เวลาไปวัดกันอีกแล้วครับ ไปใครจะไปวัดก็อนุโมทนาสาธุมานะครับ ทุกคนทุกท่านครับ ไปวัดกันครับ ทีละอย่างครับ วันนี้เกะกะนิดหน่อยครับ พันโดเด่นขึ้นมาขึ้นหิ้งพระก่อน นะครับ ครับทำบุญตักบาตรกันครับ นะครับ สาธุสาธุตักบาตรนะครับ ครับวันนี้เราก็มาวัดนี้ครับ แต่ว่า วันนี้เราจะมานำเสนอ ดอกพิกุลครับ เห็นหรือเปล่าครับ ที่เป็นช่อดอก นี่ครับช่อดอกอยู่ตรงนี้นะครับ ดอกพิกุลนะครับ เดี๋ยวจะดอกที่บาน เห็นไหม ครับ อุ้ยทำไมถึงเบลอจังพุทโธศัพท์ ครับดอกที่บานของดอกพิกุลทองนะครับ ซึ่งเรา จะปลูกเป็นไม้พุ่ม ไม้ดอกนะครับ ไม้พุ่มไม้ดอก ตามบ้านเรือนนะครับ หรือว่า ตามที่ สวนต่างๆนะครับ คือดอกพิกุลนะครับ เรามาดูที่มือดีกว่าครับที่เก็บมาครับนี่คือดอกพิกุล ครับ ดอกพิกุลนะครับ ซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่บนต้นจะไม่มีกลิ่นหอมนะครับ เขาไม่มีกลิ่นหอมให้เราได้เห็น ได้รับรู้กลิ่นครับ ส่วนมากเราจะไปเจอ ในกระบอก ยาดมที่เขาทำเป็น ยาดมที่มันเป็นเขย่าเขย่าแล้วมีกลิ่นนะครับ เขาจะมีส่วนผสมหลายตัวมาทำนะครับ แต่นะครับ ที่สำคัญของดอกพิกุลก็คือก้าน นะครับ ก้านดอกพิกุล เนี่ยเดี๋ยว ขอหยิบดูก่อนนะครับเนี่ย นี่ครับ ก้านตรงนี้นะครับเนี่ย ถ้าเขาแก่เต็มที่นะครับสำหรับก้านดอกพิกุลนะครับ เอาเรื่องราคาก่อนนะ ถ้าอยากรู้เรื่องราคา โลละ200นะครับ ดอกพิกุลเนี่ยครับเขาซื้อกันนะครับ โลละ200แต่ว่า กว่าจะเก็บได้โลหนึ่งไม่ใช่ ง่ายๆนะครับ ต้องปลูกเป็น20 ต้น30ต้นนะครับ เพื่อเก็บเอาดอกพิกุลนะครับ ไปทำเครื่องหอมนะครับ แต่ที่สำคัญมากกว่าเครื่องหอมก็คือ ก้านดอกพิกุลเนี้ยใช้เป็นยาแก้ปวดฟัน จะมีรสเผ็ดเล็กน้อยนะครับสำหรับก้านดอกพิกุลนะครับ จะมีรสเผ็ดเล็กน้อยนะครับให้เราได้ เราเคี้ยวดูเราจะรับรู้ถึงรสของเขาว่ามีความเผ็ดเล็กน้อย ซึ่งจะใช้เป็นยาแก้ปวดฟันสำหรับคนที่มีฟันแมงฟันผุนะครับ มันจะปวดมุบมุบใช่ไหมเราก็จะใช้ตัวนี้ครับในการที่ โอ้ยอย่าสั่นดิอย่าหนาวดิ <laughs> นะครับในการที่เราอยากจะ ใช้ในการ แก้ปวดฟันนะครับ เคี้ยวให้แตกนิดนึงแต่อย่าเพิ่งละเอียดนะหรือว่าทุบก็ได้ทุบให้แตก แล้วก็ยัดเข้าไปในรูช่องฟัน ที่เรา โอ้ยทำไมคุณโทรศัพท์ถึงเบอร์อย่างเงี้ยเอาใหม่ มือก็สั่นโทรศัพท์ก็เบลอนะครับ ตรงก้านเนี่ยก้านของดอกเนี่ยใช่ไหม จะเป็นก้านดอกนะครับ ดอกนี่ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ต้องไป อย่างอื่นก่อนถึงจะมีกลิ่นนะครับ ตรงก้านดอกนี่เขาจะใช้เป็น ยาแก้ปวดฟันด้วยการทุบให้น่วมนิดหน่อยแล้วก็จะมีรสเผ็ดออกมานะครับ จะยัดเข้าไปในซอกฟันที่มี แมงกินหรือว่า อาการปวดนะครับมันจะมีแสบๆเผ็ดๆออกมานิดนึง ทำให้เราไม่มัวแต่แสบมัวแต่เผ็ดก็เลยไม่ปวดฟันนะครับในการใช้นะครับเนาะ ขอเดินอีกนิดนึง นะ <laughs> ครับ นี่แหละคือคุณประโยชน์ของคุณดอกพิกุลนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ปลูกให้เป็นร่มเป็นเงาอย่างเดียวนะครับ ส่วนมากเขาจะ คนที่ซื้อเขาจะเอาไปใช้ทำประโยชน์เขาจะรู้จากประโยชน์ของมันในการนำมาใช้นะครับเข้าไปเซิร์ชดูได้นะครับเยอะแยะมากมายกับแหล่งเรียนรู้ของ พืชพันธุ์แล้วก็ สรรพคุณของเขานะครับ สำหรับดอกพิกุลของเรานะครับที่ส่วนมากแล้ว เราเอานำมาปลูกเพราะว่าพิกุล คือเขาเรียกว่าพิกุลทอง เป็นชื่อที่ น่าเอามาปลูกไว้ในบ้านคือมี พิกุลทองอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นพืชต้นไม้สิริมงคล เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งเหมือนกัน นะครับ ซึ่งมีประโยชน์เยอะแยะมากมายในการนำมาใช้ของพิกุลทองนะครับ ครับเราก็ พอได้เรียนพอได้รู้พอมี สิ่งที่ได้รู้บ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับต้นไม้ ประดับตามบ้านนะครับ ปลูกมันก็จะเป็นพุ่มนะครับ เป็นพุ่มเป็นร่มเป็นเงาครับเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาเยอะนะครับพิกุลทองนะครับ เรียกต้นพิกุลพิกุลนะครับ นะ ผมจะมีแค่นี้นะครับกับประโยชน์ของพิกุลทองพิกุลพิกุล นะครับผมขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชม กดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย